สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube ทุกท่านครับวันนี้พบกันในเป็นประเจอเอ่อเป็นประจำเช่นเคยทุกวันครับที่คอสนาฟุตบอลที่น่าเชียร์น่าลุ้นมาแล้วหนึ่งคู่ครับ การเรื่องของการเกิดสกอร์ครับส่วนท่านใดอยากได้แนวทางที่มีมากอันนี้ครับหรืออยากได้ตาราง แนวทางครับ สูงแรกไม่มาย้ำหลังก็หลักเดินทุนครับที่เห็นอยู่ครับเป็นตารางค่ำคืนที่ผ่านมาของของที่มาแอดมินครับ ก็ถือว่าสวยงามมาจัดครับก็ให้ไว้หลายคู่ก็มีวิพาไปหนึ่งคู่ครับก็คือกติกามีอยู่ว่าครับใช้หลักเดินทุนครับขอคือเรียกง่ายๆครับขอมีเพียงแค่ประตูครับ ครึ่งแรกไม่มาเราก็ไปย้ำหลังใช้หลักเดินทุนสิบห้า ยี่สิบหรือจะเป็นเดินสายหลังอย่างเดียวก็ได้ครับ แต่ก็ในกลุ่มก็ยังมีเชียร์กันในหมู่บ้านสีเขียวก็ยังมีเชียร์กันครบครับฟุตบอลสูงต่ำพื้นที่สูงต่ำเต็มเวลาเก้าสิบนาทีฟุตบอลเตะข้ามกำแพงเก้าสิบนาทีมีเลทขวางกั้นอะไรอย่างนี้ครับก็มีครับที่สำคัญครับก็ตอนนี้ก็มีจัดแข่งในเรื่องของเดอะลีกครับเดอะลีกครั้งที่สิบสามนะครับทีมงาน ในบ้านสีเขียวในหมู่บ้านของเราครับที่มีความรู้ความสามารถก็ผมก็จัดกิจกรรมให้มีเงินรางวัลมากกว่า ห้าพัน บาทครับ นะครับก็พี่ๆเพื่อนที่ดูอยู่ เอฟ ซี หน้าช่องยังไม่ได้เข้ามาในหมู่บ้านสีเขียวก็สามารถเข้ามาเชียร์มาลุ้นมารับทัศนะดีจากทีมงานแข่งขันครับรับรองครับตัวคัดตัวนี้นั่นกันครับแล้วก็สอนเทคนิคด้วยครับอ่านพูดดูราคาไหลครับ ก็มองตัวเราเองให้เป็นเซียนครับเราฝึกให้ตัวนั้นมีความรู้นะครับจะได้ เพิ่มความมั่นใจในการเชียร์กีฬาฟุตบอลในเรื่องของสกอร์ในเรื่องสามารถพลิกแพลงในเรื่องต่างๆได้นะครับในเรื่องของฟุตบอลเตะข้ามแพงก็ได้ด้วยครับ พวกเราทีมงานสามพันล้านหนุ่มก็ยินดีครับก็เป็นแบบนั้นนะครับก็เรียนเชิญนะครับเข้าฟรีไม่ต้องสมัครเว็บไซต์ด้วยการฝากเครดิตหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยบาทนะครับ ก็เป็นแบบนั้นนะครับในส่วนค่ำคืนที่ผ่านมาครับผมก็ให้ไว้หนึ่งคู่ครับ อ่าในตัวค่ำคืนที่ผ่านมาให้ไว้หนึ่งคู่ในคู่ของไอร์แลนด์กับตุรกีครับปรากฏว่ามีสกอร์เกิดขึ้นตามคาดครับก็ ขอแสดงความยินดีครับกับพี่วินเพื่อนที่ ได้ติดตาม กันไปด้วยครับขอแสดงความยินดีครับหวานฉ่ำสดชื่นหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นแบบนั้น วันนี้ก็หนึ่งคู่ครับ รอบเปลี่ยนกันเลยครับก็พาไปดูใน ก็พาไปดูในศึกฟุตบอลครับฟุตบอลโลกรอบโซนคัดเลือกโซนเอเชียครับในคู่ของญี่ปุ่นกับกับออสเตรเลียครับคู่นี้ ก่อนที่จะมาดูในเรื่องของ กระแสพูลเปิดไหลต่างๆครับมาดูในเรื่องของ อ่าผลงานแต่ละทีมครับในเรื่องการเก็บสกอร์ก่อนและการพบกันครับของทั้งคู่ครับของญี่ปุ่นและออสเตรเลียครับผม สิบเกมหลังสุดนะครับในการพบเจอกันนั้นออกสูงแรกห้าเกมออกพื้นที่สูงเต็มเวลาไปถึงเก้าเกมครับเช่นสองศูนย์ ศูนย์ สองในเก้าสิบนาทีดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ มีออกพื้นที่สูงเพดานสูงสามเมตรไปสี่ครั้งนะครับส่วนผลงานสิบเกมหลังสุดเริ่มจากญี่ปุ่นครับที่ลงเตะทุกรายการครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับออกสูงแรกเนี่ยไปถึงเก้าเกมเลยนะครับแล้วก็ออกสูงสองประตูไปทั้งหมด อยู่นะครับ เก้าเกมนะครับและการันตีออกพื้นที่สูงสามเมตรนะครับเช่นสามศูนย์ สอง หนึ่งอะไรพวกนี้ครับหรือมากกว่านั้นก็คือพื้นที่สูงกว่าสามเมตรก็คือออกไปถึงแปดเกมญี่ปุ่นจากสิบเกมเนี่ยชนะไปถึงเก้าครับ เกมลุกดุดันมากๆครับแล้วก็ ทำหนึ่งประตูไปอย่างต่ำทั้งสิบเกมรวดนะครับแล้วก็จากห้าเกมล่าสุดเสียชนะจากห้าเกมล่าสุดนะครับตรงนี้ นะครับกดไปถึงเชื่อหรือไม่ว่าครับพี่ๆเพื่อนครับยี่สิบสี่ลูกครับนี่คือ ฟอร์มมันร้อนแรงครับ ความเฉียบคมของญี่ปุ่นครับจากสถิติเนี่ยยังดูได้เลยว่ามีโอกาสแค่สถิติเนี่ยก็เล็งนับหนึ่งให้ญี่ปุ่นไว้ก่อนแล้วหนึ่งลูกครับ ในช่วงเย็นวันนี้แน่นอนครับ มีความรู้สึกแบบนั้นครับพี่เพื่อน จากผมมองว่าอย่างนั้นแน่นอนครับทางด้านของโค้ชปื้นมองอย่างนั้นครับต่อไปเป็นผลงานทางผู้ไปเยือนกันบ้างครับ ทั้งฝั่งของออสเตรเลียครับสิบเกมหลังสุดชนะคู่แข่งหกเสมอสามแพ้หนึ่งครับแล้วก็ออกสูงแรกไปแปดครั้งนะครับเนี่ยสูงแรกจากแปดครั้งออกเพดานสูงสองเมตรแปดครั้งและออกพื้นที่ สูงสามเมตรไปสี่ครั้งแผงเกมรุกก็ถือว่าทำได้ดีนะครับไม่ค่อยน้อยหน้าญี่ปุ่นเท่าไหร่นะครับเพราะจากสิบเกมหลังสุดกดได้นะละลูกเป็นอย่างต่ำมาถึงแปดครั้ง นะครับจากห้าเกมล่าสุดยิงไปถึงสิบลูกครับถือว่าเฉียบคมทั้งคู่ครับแล้ววันนี้ครับก็ในเรื่องของสกอร์ของแต่ละฝั่งเนี่ย ผมมองว่าน่าจะมีโอกาสที่ทำประตูได้ทั้งสองทีมเลยนะครับก็เป็นแบบนั้นและส่วนละรายละเอียดกระแพงต่างๆนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมว่าเป็นแบบไหนกันบ้างครับ โอเคครับทีนี้ก็มาดูในเรื่องของเรทที่เขาตลาดต่างประเทศครับที่เขาเปิดไหลกันต่างๆครับกระแสพูนต่างประเทศร้านค้าต่างๆครับของญี่ปุ่นกับออสเตรเลียกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับดูจากบริษัทร้านค้าหลักครับที่ ที่เราใช้ดูกันนะครับก็มาดูกันเลยนะครับ นะครับก็มาดูในส่วนของ อ่าที่เห็นอยู่ครับ มาดูในส่วนของ ราคาเมื่อวานนี้เปิดมาที่ลูกควบนะครับแล้วก็ปัจจุบันยังคงลูกควบแล้วปรับค่าค่าน้ำตามตำราครับ ต้องบอกว่าเหลือ ศูนย์จุดแปดห้า พูเนี่ยเหลือ หนึ่งจุดสามแปด นะครับ ให้ความสำคัญเพิ่มขึ้นครับจากเมื่อวาน หนึ่งจุดสี่สี่ มาแล้ว หนึ่งจุดสามแปด ครับแล้วก็พูเสมอเนี่ยต้องมีการส่วนขึ้นครับเป็น ห้าจุดศูนย์ ครับซึ่ง นะครับในเรทหนึ่งในเรทของคุณปื้นก็ต้องบอกว่าในพู หนึ่งจุดสามแปด เนี่ยนะครับก็ปกติอันนี้ปกตินะครับก็คือไม่เกิน หนึ่งจุดสามสาม ครับ หนึ่งจุดสามแปด อยู่เรทใกล้เคียงครับ พูเสมอนะครับตามหลักสูตรตามเทคนิคของบ้านสีเขียวเราครับก็คือไม่ต่ำกว่า สี่จุดสาม นะครับ สี่จุดสามศูนย์ นะครับอะไรพวกนี้นะครับแต่เนี่ยพวกเราดูเลยครับ ห้าจุดศูนย์ เนี่ยสนับสนุนการเกิดสกอร์อย่างยิ่งครับเพราะฉะนั้นแล้วครับ ญี่ปุ่นมีแน่ครับ จากน้ำขาวแบบนี้จากน้ำของในส่วนของกำแพงนะครับที่จ่ายน้ำแปดสิบห้าแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของปูนที่ ห่างเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ยคือราคาเดียวกันอยู่แล้วนะครับ หนึ่งจุดสามแปด ตรงนี้ หนึ่งจุดสามสาม เกณฑ์ไม่เกิน มองความพยายามทำเม็ดสองครับแล้วก็ในส่วนของพูล ของไปดูพูลของออสเตรเลียกันบ้างครับหน้าบอลรองเนี่ยนะครับก็คือมีโอกาสโดนแน่เนี่ย หกจุดศูนย์ ขึ้นไปก็มีโอกาสโดนแน่แล้วครับ เมื่อวานเปิดมาตอนแรกเปิดมา แปดจุดศูนย์ ได้เสียไปแล้วหนึ่งประตูสองประตูนะครับและปัจจุบันลดมา เจ็ดจุดห้า เป็นการให้ความสำคัญเพิ่มขึ้นปรับลดมา เจ็ดจุดห้าศูนย์ ว่าเออมีโอกาสที่จะ วันนี้บุกมาสู้แน่แต่สู้ไงก็สู้ไม่ได้ครับ เป็นการลดให้ความสำคัญเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ไปปรับพูลเสมอลดขึ้นแบบนี้คู่นี้ <coughs> เกมจะแลกกันอย่างสุดมันเลยนะครับและลุ้นประตูทั้งสองฝั่งเลยลักษณะนะครับนี่ครับเป็นน้ำสิบเก้า สองฝั่งเพดานสูงเปิดพื้นที่สูงมา สองจุดเจ็ดห้า ปัจจุบัน สองจุดเจ็ดห้า แล้วก็ปรับน้ำเหลือ ศูนย์จุดเก้าสอง ฝั่งแบบนี้จะมีสกอร์ทั้งสองฝั่งแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับก็ยังเชื่อครับเพราะ การที่มีแผงเกมรุกที่ดีของทั้งสองทีมแบบนี้ คู่นี้ให้ลุ้นในเรื่องของสกอร์ได้เลยครับ ก็พี่เพื่อนครับลุ้นสกอร์ลุ้นสองฝั่งได้เปรียบใครยิงมาแล้วยิ้มครับไปสกอร์สูงครึ่งแรกครับในคู่ของ นะครับญี่ปุ่นพบทางด้านของ นะครับญี่ปุ่นพบทางด้านของออสเตรเลียนะในคู่นี้เลยนะครับก็ รอราคาสูงแรกหนึ่งลูกลงมาครับแบ่งทุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มาย้ำหลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากตัวซับวันนะครับก็เป็นแบบนั้นหรือใครจะไม่เล่นครึ่งแรกไปเชียร์ครึ่งหลังก็ได้นะครับ ขอท่านโชคดีครับส่วนท่านใดครับอยากได้แนวทางอยากเรียนรู้ท่านมาถูกที่แล้วนะครับเพราะว่ากลุ่มเราเน้นเรื่องการสื่อการสอนด้วย ในการที่การเชียร์ที่ได้ผลจริงเรื่องของสกอร์ครับขอให้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ